เอาเมื่อกี้ไกด์บอกแล้วใช่ไหมแนะนำแล้วนะคะแนะนำแล้วนะคะค่ะแล้วก็สะพานเส้นนี้นะคะเชื่อมต่อฮ่องกงมาเก๊า Zhuhai สามเมืองนะคะสมัยก่อนนะคะถ้าไม่มีสะพานเส้นนี้นะคะคนฮ่องกงหรือว่าคนที่เข้ามาทางฮ่องกงเองนะคะก็ต้องนั่งรถถ้าขับรถนะต้องไปผ่านทางเซินเจิ้นเซินเจิ้นแล้วมาจงซานจงซานมาตงกวนตงกวนแล้วมา Zhuhai Zhuhai แล้วข้ามไปโอ้โหหลายเมืองเหลือเกินนะคะไม่งั้นก็มียังมีอีกวิธีหนึ่งให้เร็วขึ้นนั่งเรือ นั่งเรือหนึ่งชั่วโมงสิบห้านาทีนะคะก็ถือว่ารวดเร็วค่ะแล้วก็สะพานเส้นนี้นะคะสร้างขึ้นมาปุ๊บความยาวห้าสิบกิโลอยู่บนทางทะเลทางแซงห้าสิบกิโลนะคะแล้วก็ ใช้เวลาสี่สิบห้านาทีก็ถึงแล้วถ้าสมมติว่ารถไม่เยอะนะคะบางทีสี่สิบนาทีก็มาถึงที่ฮ่องกงมาเก๊าแล้วนะคะสบายมากๆนะคะประหยัดเวลาได้เยอะมากๆสะพานเส้นนี้นะคะใช้เวลาออกแบบแล้วก็สร้างล้วนๆนะคะสิบห้าปีเต็มๆนะคะถือว่ามหัศจรรย์ของโลกเลยนะคะแล้วก็ คนจีนสร้างเองหมดออกแบบเองด้วยทุกสิ่งทุกอย่างนะคะสิบห้าปีก่อนก่อนหน้านี้นะคะคนจีน จะดูเวลาน้ำขึ้นนะคะน้ำจะขุ่น แล้วก็น้ำอันนี้เรียกว่าน้ำก่อย แม่น้ำกับทะเลเจอกันทะเล แล้วก็มีแม่น้ำที่ยาวอันดับสองของประเทศจีนค่ะแม่น้ำจูเจียงเคยได้ยินไหมคะ ค่ะโอ้วันนี้สูงวันนี้น้ำสูงมากเลยอ่ะสูงมากเลยแต่ไม่แน่ใจว่าลงได้แค่ไหนไม่เป็นไร
สูงมากใช่ ได้โย
อีกสักครู่เนี่ยอยู่นี่อยู่อยู่ตรงใกล้ใกล้ใกล้ๆแล้วนะคะแกะสลักด้วยหินแกรนิตนะคะเอ่อเขาบอกว่ามีตำนานเล่ามานะคะวิวทิวทัศน์ของ
นี่นี่
Zhuhai สมัยก่อนนะคะเป็น หมู่บ้านชาวประมงหมู่บ้านเล็กๆนะคะ
โอ้ของไทย
อ่าหมู่บ้านนะคะแล้วก็ มี ทะเลใช่ไหมคะ ลูกสาวเจ้าสมุทรนะคะนางฟ้าค่ะคนนี้ค่ะชอบมาเดินวิ่งเที่ยวชายหาดทุกวันชอบอากาศบรรยากาศของที่นี่นะคะแล้วก็มีวันหนึ่งที่มาเดินเที่ยวเจอหนุ่มหล่อชื่อว่าไหเผิงเจอปุ๊บปิ๊งปั๊บชอบปุ๊บเลยนะบอกว่าไม่กลับแล้วอยากจะอยู่ที่นี่นะคะอันนี้คือนิยายเอ่อเล่ามาสมัยก่อนนะคะบอกว่าอยากจะอยู่ที่นี่ไม่อยากกลับนะคะขอแต่งกับไหเผิงเป็น ชาวบ้านทั่วไปนะคะขอเขาขอว่ากลายเป็นคนธรรมดานะคะไปขอเจ้าสมุทรโอเคเจ้าสมุทรก็ ช่วยไม่ได้นะคะไม่ยอมกลับไปก็ต้องยอมให้เขาอยู่ที่นี่นะคะโอเคยังลงได้ยังลงได้เราไปถ่ายรูปสวยอยู่นะค่ะวัน
สวัสดีค่ะ จริงๆทริปนี้มาเป็นเอ่อค่อนข้างจะเป็น private trip นะคะ มากันแค่เก้าคน แฟนอยากจะมาไหว้ ไหว้เจ้าที่อ่ามาเก๊าฮ่องกงนะคะ แต่ว่ามีเวลาอีกเนาะ ก็เลยแวะมาข้ามมาที่จีนแผ่นดินใหญ่นะคะ อันนี้ ข้ามมาที่จูไห่ อันนี้ก็เป็น อนุสาวรีย์เหมือนเหมือนสัญลักษณ์ของจูไห่เนาะ เพราะว่าเป็นนางฟ้า ถือไข่มุกนะคะ เมื่อกี้ก็ข้ามสะพาน ได้เห็นวิวสะพานที่ยาวที่สุด เขาบอกว่าในโลกอะนะ ก็ไม่รู้จริงเปล่า แต่เขาว่า เขาว่าเป็นข้ามถึงสามประเทศก็คือ <coughs> มาเก๊าฮ่องกง แล้วก็จีนแผ่นดินใหญ่ เก็บบรรยากาศให้เพื่อนๆดู อากาศดีนะคะ นี่เขาบอกว่าเป็นอนุสาวรีย์ประมาณเจ้าเมือง เจ้าเมืองจูไห่มั้ง ก็เจ้าเหมือนกันนะคะ ก็ เขาให้ไหว้ก็ไหว้ <laughs> นี่ เขาบอกว่าเป็นนางฟ้า แล้วก็มาแต่งงานกับมนุษย์ แล้วก็มาอยู่เมืองนี้ นี่เขาบอกว่าเป็นภูเขาแห่งคู่รักนะคะ เมื่อกี้ถนนที่ผ่านมาก็อย่างที่ไกด์เขาบอกเนาะว่าเป็นถนนคู่รัก เป็นเมืองแห่งความรัก เมืองไข่มุก เดินขึ้นมานิดนึง นี่นะคะ จูไห่ จูที่แปลว่าไข่มุก แต่งแต่งตัวมาเข้ากับธีมเลยอ่ะ ดูดิ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจนะ แต่มันเข้ากับธีมเอง จูที่แปลว่าไข่มุก ไห่ที่แปลว่าทะเลนะคะ ไข่มุกทะเลก็จะมี นางฟ้าที่ถือไข่มุกอยู่บนหัวอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย เราก็ไม่ได้ตั้งใจฟังไกด์เนาะ ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ อากาศเย็น สิบเจ็ดองศา ดูลม พัดหัวเปิงเบิด อีกมุมนึงนะคะ เดินขึ้นมา <coughs> เดินขึ้นมาบนที่สูง <coughs> กับเมืองที่เป็นสัญลักษณ์ ของจูไห่ เย็น จมูกแดงปึ๊กเลย เพราะว่าอากาศค่อนข้างเย็น Opera House แห่งเมือง Zhuhai นะคะ บางคนเขาก็เรียกหอยใหญ่ <laughs> Opera House ก็ไม่มีอะไรข้างในก็เป็นเหมือน เหมือนที่จัดแสดงคอนเสิร์ตอะไรประเภทนี้แหละ ก็เหมือน Impact Arena บ้านเราแหละมั้ง แต่ว่าเขาจะเป็นดีไซน์แบบ ออกแบบแบบเหมือนหอย <laughs> หอยมุกอะไรประมาณนี้
你坐前面，
อ่ะ
你坐前面是他坐前面，
โอเค
你没
ขึ้น
你坐前面，
อ่ะ
你坐前面是吧？
อ่ะ โอ้หัวผ้า <laughs> 好怕。ขึ้นหอเที่ยว พาเพื่อนๆเที่ยวขึ้นฮอนะคะ เที่ยวเมือง Zhuhai
หลานบอกว่าคุณพ่อคุณแม่อากงอาม่าไปเที่ยวเหอะนะคะตอนนี้เดินได้ใช่ไหมไปเที่ยวไปเห็นในเมืองจีนก็ตามเที่ยวในเมืองจีนเที่ยวต่างประเทศเที่ยวไปเหอะนะคะขอให้มีความสุขนะคะแล้วก็ร่างกายแข็งแรงอันดับแรกๆคนจีนนะสมัยก่อนก็บอกว่ากินได้หมดทุกอย่างยิ่งคนกวางตุ้งนะ
ได้เวลาเย็นแล้วมาทานอาหารนะคะ กรุ๊ปเราเป็น private group ก็เลยได้โต๊ะเดียว กินสบายๆโต๊ะไหน จะ น่ารักมาก เพราะว่าเขารู้ว่าเราคนไทยเนาะเขาก็เลยมีน้ำแข็งปกติจะเป็นชา <laughs> น่ารักนะคะร้านนี้ เป็นสไตล์กวางตุ้งนะคะ สไตล์กวางตุ้งไอ้เรียกชื่อกันหมด อันนี้คือแก้วน้ำใช่ไหมคะ เต้าหู้เขาน่ากินน่ากิน
ใครต้องการแก้วฮะ เดือนนี้ขอให้ได้นะ
เขาจะขอเพิ่มกันเนี่ยค่ะพี่ เฮียเลี้ยงเบียร์แล้ว <laughs> ขาดไม่ได้ อืม สลัดก็น่ากิน
มีบัตรไหมครับ เดี๋ยวผมให้
ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไร
นี่ครับ
อืม ขนมของเขา homemade